เราได้สอบเข้าห้องเดียวกันอีกแล้วอ่ะ
เออก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียนหนักกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่เครียดว่ะ
ไม่มีใครอยู่บ้างเนี่ย
เฮ้ยมึง ล่องแก่งน่าไปว่ะมึงอยากไปปะ
มาไปนั่งโต๊ะกันดีกว่าปะ
แล้วอย่างเมื่อเช้ามันเป็นไรวะ ดูแปลก
ถ้ากูเล่ามึงอย่าไปบอกใครนะ
ๆเอาดิ
คือตอนประถมอ่ะ เขากับเกดอ่ะเคยสนิทกันมากๆเลยเว้ยแบบสนิทที่แบบ เพื่อนแท้เลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาไปมีเรื่องกับแก๊งแก๊งหนึ่งแล้วทีเนี้ย เขาก็ทะเลาะกันแล้วอ่ะตอนนั้นมันเหมือนอยู่กันในที่คนเยอะๆอ่ะแล้วเขาก็โดนรุมคนเดียวเว้ยแต่เกดอ่ะยืนมองอ่ะเกดไม่ได้มาช่วยอ่ะแล้วแกเข้าใจอารมณ์ปะที่แบบ โดนรุมอ่ะแล้วคนมองกันอ่ะมองกันเต็มอ่ะมันก็อายอ่ะแต่เกดอ่ะก็แบบเป็นเพื่อนอ่ะแทนที่จะเข้ามาช่วยปะแต่คือนี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยได้แต่ยืนมองแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบเกดเท่าไหร่กับการกระทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อนที่ไหนเขาทำกันอย่างนี้จริงไหมล่ะมันก็ควรช่วยกันอ่ะ
เออ ถ้าเป็นถ้าเป็นกูนะ กูไม่ทนละตอนนั้นอะ
เขาก็เลยไม่ได้คุยกับเกดเลยเขาก็เลยตัดเกดเลยแล้วพอนั่นแหละก็เลยมาเจอกันก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ก็ ช่างมันเถอะ ทำงานกันต่อดีกว่า
ถึงว่าตอนนั้นอะกูรู้สึกแปลกๆ คนนี้แม่ง ดูไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่
อืม
Attention please. Good afternoon, teacher.
วันนี้จะมีงานกลุ่มเกี่ยวกับการศึกษา comparative และ superlative เดี๋ยวครูจะจับกลุ่มให้แล้วให้ ส่งแคนว่าภายในวันนี้นะคะ ครูได้ จับกลุ่ม ไปเรียบร้อยแล้ว เรา มาไหม สุวิชยา ปัทรพล
มาครับ
กลุ่มที่สองปวรัตน์ อภิชา ชนิการ
ทำไมต้องอยู่กลุ่มเดียวกับมันด้วยวะ เฮ้ยเกดงานที่นี่มันทำไม่ได้วะ
เฮ้ยแล้วมึงจะว่าเพื่อนอะไรทำไมวะ เพื่อนก็ตั้งใจทำ
อ้าวมึงดูงานดิกูต้องไปโดนครูว่าเพราะงานมันไม่ซื่อๆอย่างเงี้ยทั้งที่กูก็แบ่งงานไปชัดเจนแล้วอะ
แค่นี้เองอ่ะทำไมต้องด่าขนาดนี้ด้วยอ่ะ
กูก็ไม่ได้ด่าแรงปะ
ก็มึงด่ากูอยู่นี่ไง
เอ้าแล้วมึงมีปัญหากับกูปะล่ะ
ก็มีไง มาดิเอาแล้วมึงมีอะไรอ่ะ
เป็นที่อะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเธอบอกกับครูว่าพวกเธอทะเลาะกันรุนแรงมาก มันเป็นยังไง ระยาเล่าหน่อยสิ
คือเมื่อตอนประถมอะค่ะหนูเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับเกดแล้ว เกดเหมือนตอนนั้นหนูสนิทกันมากแล้วหนูไปมีเรื่องกับแก๊งแก๊งหนึ่งอะค่ะแล้วเขาก็มาหาเรื่องหนู ที่โรงอาห แล้วคนมันเยอะมาก แล้วทีนี้ หนูก็แบบโดนรุมคนเดียวค่ะแล้วแบบเก๊ก็ยืนอยู่แต่เก๊ก็ไม่ได้มาช่วยมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
สุพิชยาเธอล่ะ
หนูก็ไม่ได้จะไม่เข้าไปช่วยเพื่อนนะคะ แต่แค่ตอนนั้นคือคนมันชุลมุนมากเกินไปอ่ะ หนูไม่สามารถเข้าไปช่วยระยาได้จริงๆ หลังจากวันนั้นหนูก็พยายามจะไปขอโทษระยาเพราะหนูรู้สึกผิดกับระยาจริงๆ แต่ระยาก็ไม่ฟังหนูเลย เขาแต่เดินหนี เขาแต่เมิน แล้วก็พูดไม่ดีใส่ด้วยจนถึงตอนนี้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูทำยังไง
งั้นแปลว่าพวกเธอน่ะสื่อสารกันไม่ตรงประเด็นไม่ยอมพูดคุยกันจริงจัง พวกเธอก็ลองไปคุยกันดูซิพวกเธอลองเปิดใจคุยกันดู ไปได้ละครูไม่ว่าอะไรหรอก
ขอบคุณค่ะ เขาขอโทษนะเจ๊ที่เขาไม่ค่อยฟังเองแบบถ้าเขาฟังเองให้ดีกว่านี้เขาก็ จะไม่ต้องมาทะเลาะกับแกเขาขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกเอง มันก็ผ่านมาแล้วอ่ะ เขาก็ขอโทษเหมือนกันที่วันนั้นเขาไปช่วยเองไม่ได้จริง
แล้วเรามาคืนดีกันไหมแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม
ๆได้สิ